อุ้ยพี่วันนี้หน้าหนูดำ
มีวันที่หน้าขาวด้วยเหรอ
หมายถึงวันนี้ ถึงวันวันนี้มันโทรมมากเลย
นครเช้า
อันนี้เกิดมีปัญหากันเกิดขึ้น
อ่าอ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้
เขาบินหกโมงอะ
วันนี้น้องมีงานเหรอคะ
ใช่
นครศรีอะค่ะ
อ๋อกี่โมง
หกโมงหกโมงเช้า
อ๋อ
เมื่อวานอ่ะดูอยู่อ่ะไปกลับสองพันห้านะ
อุ้ยเดี๋ยวถ้าหกโมงเช้าแสดงว่าต้องถึงสนามบินตีสี่ดิ
ใช่เมื่อวานพี่ดูอยู่ไปกลับสองพันห้า
ตอนแรกอะครั้งแรกที่หนูเข้าไปเลยเก้าร้อยกับเก้าร้อยแต่พอจะกดจ่ายตังค์ปุ๊บมันเด้งแบบปุ๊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 บไปเลย
อ่าปรึกษาปัญหาชีวิต
ก็เมื่อคืนอ่ะเมื่อคืนตอนสี่ทุ่ม
มันเด้งหายไปเลย
เนี่ยทำอะไรชักช้าเบื่อเฟิร์นมากเลย
ดูอยู่อ่ะ
เฮ้ยพี่เมื่อวานหนู
อ่ะ บอกให้จิ้มจิ้มจิ้มไม่เคยจิ้มเลยพัก
หนูรู้ปุ๊บหนูจองพี่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเดินไปแลกกันนั่นด้วยกันไม่ใช่เหรอสติกเกอร์
เออต้องไปแลกพร้อมใบนั้นน่ะ
ไปค่ะออกมาหรือเปล่า ไปสีขาวออกมาหรือเปล่าไอใบเอเชีย
เอามาทำอะไร
นี่ไงเอามา
เอามาทำอะไร เฮ้ย เดี๋ยวเอามาทำอะไร
เขาบอกว่า
ใบ AC ต้องติดมาด้วยใช่ไหมด้วย
เขาบอกมาด้วยแลกสติกเกอร์
ไปชิบหายแล้ว
ก็หนูบอกพี่แล้วไงพี่หนูมีสองใบ มีสองใบ
มันไม่ใช่ A4 ด้วยมันเป็น A
เนี่ยแล้วจะให้เราร้อง
พี่หญิง
ไม่เดี๋ยวเราแอบ save รูปไปล้างเองก็ได้
ลูกมีพวงกุญแจด้วยพี่หญิง
เอาให้น้องมาร์ค
เดี๋ยวเรา save รูปไปล้างเองก็ได้
มีหัวใจชงเม้งด้วยนะ
ไม่ไหว ต้องร้องถึงขนาดให้ต้องร้องเพลงอ่ะอ่ะพี่ก้อยร้อง พี่ก้อยร้อง พี่ก้อย
หน่อย
พี่ก้อยร้อง ต้องร้องเพลง
โอ้ยอันเนี้ยน่าต้องลอง
ต้องร้องเพลง
เอ้ยจริง ๆ อ่ะ จริง ๆ อ่ะเมื่อกี้เนี้ยยัง
ขอใหม่ก็ได้
ยังไม่ได้อีกสองใบใช่ไหม
เออ
เออ ถ้าไม่มาให้เราเราก็จะไม่ให้อีกสองใบ
หืม
ร้องเพลง
ไอที่พี่ขาดอะคือทำนอง
เอา
สักหน่อยไหม
เอาร้องตรงไหนร้องตรงไหน
อ่าอ่าเร็วเอาเลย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 ขอด้วย
ขอด้วยขอด้วยขอด้วย อ่ะ เอาเอาขนาดนั้นเลยนะ
เนี่ยพี่ดังขนาดไหนกล้องจับขนาดเนี้ยอะ
โง่เอามามาให้หมดเลย
ตั้งกี่ช่องเนี่ย
ต้องเปิด
ทุกคนทุกคน ทุกคนเงียบ
ทุกคนเงียบ หากว่าฉันทำได้ขอเพียงเธอได้สัมผัสรักฉัน ฝันว่าเรานั้นได้รักกันมากกว่าการมองฉันแค่ผ่านไป อยากให้ความรักได้ปรากฏตัวออกมาจะได้ไหม อยากมีสักครั้งที่ได้บอกเธอ ว่าความรักฉันเป็นของเธอ หมดหัวใจ
คนลุกอ่ะ
นี่ฉันวิ่งขับรถมารับบัตรให้
คนลุกอ่ะ
เมื่อวานอ่ะหนูยังติดที่งานมาสิบโมงครึ่งกลับไปที่งานบ่ายโมงอ่ะมารับบัตรอ่ะบัตรรถติดที่หายเลยอ่ะ
ลูกสาวคุณแม่นะ
ลูกสาวมาเร็วค่ะ ลูกสาว ลูกสาวคุณแม่มาเร็ว
นายนาย
หยินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวความจุโทรศัพท์เต็มเนี่ย
นาย
เปิดรอนเนี่ย เร็วเร็วเร็ว
ไม่เอาพี่หญิงเขิน
ไปสุรินทร์ไหมไปสุรินทร์ไหม
ไม่ได้ไป
อ่ะงั้นที่ต้องร้องเลยยืนเดี๋ยวนี้
เกดทำไมเกดทำ
สุรินทร์ก็ไม่ไป
เกดมาร้องให้เพื่อนพี่แล้ว
อ่ะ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 
แดงเหมือนกันเลย เร็วเร็วพี่เขิน
หรือหรืออยากเห็นหน้าตัวเอง
ว่า
ทำยังไงดี แต่กล้องหน้าเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะ
แม่
กล้องหลังมันสวยกว่า
จริงเหรอพี่หญิง
อ่ะ
หากว่า
เออเดี๋ยว เนียนเนียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
กะกระซิบเนี่ย
โอ๊ยขอโทษสามสี่หากว่าฉันทำได้ขอเพียงเธอได้สัมผัสรักฉัน ฝันว่าเรานั้นได้รักกันมากกว่าการแค่มองฉันผ่านไป อยากให้ความรักได้ปรากฏตัวออกมาเจอได้ไหม ยังมีสักครั้งที่ได้บอกเธอ ว่าความรักฉันเป็นของเธอ หมดหัวใจ
โดนอีกของเอาไว้อย่างนี้ ขอเลยนะไหนๆก็ร้องแล้วอ่ะ ขอนะ
ค่ะ
อุ้ยขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปไปตอน
พี่หญิงอ่ะ
เอ้า
พี่หญิงบอกว่ามันเขินไม่จริงหรอกพี่หญิงหรอ
ใช่รู้ รู้เรารู้หยินพร้อมทำไมฟังเพลงนี้เวลาร้องแล้วขนมันลุกก็ไม่รู้อ่ะ
เนาะมันมันต้องอย่างนั้นแล้วพี่เพราะมัน
เออทำไมพอทุกคนร้องแล้วเราแบบอยู่ๆก็หนาวเย็นขึ้นมา
พี่หญิงพี่หญิงไหวไหมคะ พี่หญิงไหวไหมคะ
เอาไปหนึ่งสองสามเพลงที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอุ้ยดีนะมันเตือนก่อน เนาะดีแล้วไปไกลเอาใหม่เอาใหม่ มันเริ่มยังไงนะ อัดแล้ว อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เริ่มรายการใหม่ปึ๊บเมื่อกี้ไม่ได้อัด
อ่ะครับ
เขินไปด้วย
เออเออแล้วเนี่ย จะถามอะไรลืมเหรอ
ถามว่ารู้สึกยังไง
อ่า
รู้สึกยังไง
รู้สึกยังไง ตอนที่แฟนคนสวยเนี่ย ซึ่งไม่เคยชอบใครมาก่อนเลย แล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็มา เอ้ยสิงโต สิงโต
ก็
สิงโตอย่างนี้
ยังไงอะตอบไงดี
ตอนตอนนั้นรู้สึกยังไง เอาจริงๆเอาจริงๆพูดเลย
ไม่ไม่
ปุ๊บ
รู้สึกเฉยๆนะรู้สึกเฉยๆตอนนั้นเนี่ย
เขาก็อยากรู้เชื่อเหอะ ไม่ต้องแอปเลยนะ เอาจริงๆแมนแมนคุยกันเลย
จริง ๆ แบบว่าแต่แต่แต่ว่าไม่เข้าใจว่าหายไปไหนนักหนาบ่อย
อ๋อคือเขาชอบขอ
ไม่ใช่รำคาญด้วย
ชอบขอไป
ตอนแรก
รำคาญคือ
ใช่คือแบบกินข้าวนี่คือแบบไม่มองหน้าเขาอะก้มดูแต่สิงโต
ๆแต่
นานยัง
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่รู้นะว่าดูสิงโต
นานยัง อ๋อตอนแรกไม่รู้ คิดว่าเอ๊ะเล่นโทรศัพท์อีกแล้วอะไรเงี้ยอ่า
ไม่รู้ ใช่ใช่เล่นโทรศัพท์
อ่ะแล้ววินาทีที่รู้ผู้ชายหล่อๆคนนั้น ดึงดูดความสนใจแฟนฉันไปจากฉัน
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะจริง
เอาจริง ๆ อย่าแอป
ๆ ไม่ได้ว่าอะไรเลย
อ่ะไม่ต้องว่าแต่ในใจอ่ะ
ไม่มีครับไม่มี
เฮ้ยไม่ห่วงเลยเหรอ
เฮ้ย ไม่ห่วงไม่ห่วง
ดูหน้าแฟนดิ ตอนเนี้ยเขากำลังเฟลแล้ว
จริงเหรอ
จะไม่ห่วงกูหน่อยเหรออะไรเงี้ย
คบมาจนแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันแล้ว
เดี๋ยวเป็นแฟนกับเป็นเพื่อนไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คือ
ไม่ไม่ห่วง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 
เพื่อนกับแฟนไม่เหมือนกัน
ไม่รู้สึกห่วงเลย
ไม่ห่วงนานยังอ่ะเขาตามสิงโตนานยัง ตามนานยังตามสิงโตนานยัง เฮ้ย
บ้าสองปีได้
แค่ที่ที่ที่ดูโซตัสอะ
สองปี
ตั้งแต่ดูโซตัสภาคแรก
ภาคแรกกลางๆแล้วอะค่ะปลายๆใช่ใช่
กลางกลางๆเรื่องแล้วก็ชอบเลย แล้วก็ตามติดเลยดูเลยเลือกเลย แล้วหลังจากนั้นก็ทิ้งคนนี้เลย แล้วเป็นไหมที่แบบอยู่บ้านแบบดูแบบ rerun โซตัสหลายๆรอบหลายๆรอบหลายๆรอบ
พูดได้ทุกฉาก
ประจำ
นะแล้วอาการตอนนั้นเป็นไงมันดูอีกแล้ว
แม่ก็ปล่อยดูผมก็ไม่ไม่ได้สนใจอยากทำอะไรก็ทำปล่อยให้ทำอยู่แล้วครับ
ว้าว
ตอนนี้ตะลึงหน้าพี่หญิง
มีแฟนคลับคู่นี้แล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยจริงดิอ่ะแล้วแล้วแล้วเขาเริ่มมาตามอย่างเงี้ย
ครับ ผมก็เริ่มตามเขามาด้วย
คือเวลามาตั้งแต่มาครั้งแรกพามาด้วยเลยป่ะ
เพราะว่าไปซื้อบัตรซื้ออะไรก็ผมไปซื้อ
ใช่ เพราะวันนี้ไม่มีเวลา
เขาไม่มีเวลาไปซื้อ
เออสอนแฟนพี่บ้างสิ
เชื่อมาในเอนเตอร์เทนอ่ะที่ไปรอบัตรอ่ะ
แฟนพี่ทำได้แค่ขับรถเอง
ผมมาตั้งแต่เช้าแล้วได้บัตรตอนหกโมงที่เขาบอกเขาจะแจกบัตรตอนหกโมงเย็นก็ต้องไปเข้าแถวใหม่
แล้วผมก็ทำ
ก็ทำแล้วไปซื้อบัตรสิบโมงไปตั้งแต่เจ็ดโมงเข้าแถวซื้อบัตรสิบโมง
จริง ๆผมแอปหรือเปล่าผมอ่ะ ผมมาหลงตั้งแต่โซตัสแล้วป่ะ ผมเห็นแฟนผมดูผมก็แบบสิงโต
อันนี้คิดเหมือนกันเลยพี่หญิงตอนแรก่ใช่ไหมเห็นเห็นน้องออมครั้งแรกเขาเป็นผู้ชายไหมเนาะแต่พวกนี้บอกว่าเขาเป็นแฟนคนนี้
ใช ผู้ชายใช่ไหม เดี๋ยวต้องถามผู้ชายใช่ไหม
ตอนนี้ไม่มั่นใจแล้ว
เอาแล้ว เอาแต่ของพี่ยังเป็นผู้ชายอยู่นะ อันนี้มั่นใจของพี่
อันนี้แบบเห็นมองสิงโตแล้วแบบมันใช่ป่าวะ
เออแต่พักหลังๆแฟนพี่ก็เริ่มปีนเก้าอี้เริ่มจะถ่ายคลิป
พี่หญิงต้องวันวาเลนไทน์อะรอจะกอดอย่างเดียวอะ
อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรูปมันจะใกล้ถึงแล้ว
เออตอนนั้นไม่ได้ยินอะไรตอนนั้นอยากรู้แต่ว่าจะกอดอย่างเดียว
คืออันเนี้ยตั้งแต่โซตัสครึ่งเรื่องใช่ป่ะแล้วก็ตามตามตามหน้าจอหรือว่าตามแบบติ่งเลย
หน้าจอยังไม่ค่อยได้ดู
แล้วเริ่มมาติ่งตอนไหนแบบมาติดตามติดอย่างเงี้ย ออกนอกออกมาด้วย
เริ่มแบบเรียนเรียนโทจบเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถึงจะมีเวลาค่อยมา
แล้วเรียนโทจบของหนูตอนไหนอะ
เมื่อภาคสอง
ภาคสองถึงได้ค่อยเริ่มออกมา
ภาคสองใช่ ใช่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 
แล้วแล้วเนี่ย คนเนี้ยเปลี่ยนไปตอนไหน
คือมาหลังหลังๆเนี่ย ด้วยความที่มันไปตลอดอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบเฮ้ยอยากทำอะไรได้มากกว่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบมาช่วยมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยได้เข้ามาอยู่ตรงนี้
ความรู้สึกตอนนั้นที่ที่แบบมันคือยังไงอะ
ความรู้สึกอะไรครับ
ความความรู้สึกที่แบบจากตอนแรกที่เห็นแฟนเราไปตามเออเออตามใจแฟนคือไปเพราะรักแฟนถูกปะล่ะ
อ่าครับ
ไปคือคุณมีความสุขผมมีความสุขอารมณ์นั้นใช่ป่ะอันเนี้ยพี่เข้าใจเหมือนแบบเราเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย พอทำทำไปทำทำมาเฮ้ยความสุขของเราก็เริ่มมากขึ้นใช่ไหม
ก็ใช่ เพราะว่าเราก็สุขไปด้วยที่ได้ทำ
ใช่เราก็สุขไปด้วยเออแล้วเราก็มากขึ้นจนเรารู้สึกมันเป็นความสุขของเราเองสุดๆเลยไอ้ตอนเนี้ยมันเริ่มตอนไหนอะรู้สึกตัวไหมว่าแบบ
อ่า อ่าครับ
ความรู้สึกที่มันแบบอยากจะทำอะไรเพื่อสิงโตแบบ
ไม่รู้ตัวผมก็ทำ
หรอ
ทำ
ใช่ใช่อันเนี้ยรู้สึกได้ว่าแบบเขาแบบทำอยากทำเองอ่ะ
เออนั่นน่ะสิมันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมัน
ทุกทีเวลาทุกทีเหมือนเราจะสั่ง
ใช่ใช่จริงเออพี่เข้าใจเพราะว่าของพี่ก็เป็นไง
ใช่ ทุกที
คือคือมันเหมือนเราจะต้องมีคำสั่งลงไปหรือไม่ก็ต้องแบบ
ทุกทีเหมือนเราจะสั่ง ใช่ใช่
มีเชิงคำเออแกมแบบอื้อ
อ่าอ่า อันนี้จะแบบตอนเนี้ยนำเรา
ถูกเหมือนแบบว่า ผมจะไปแล้วเออต้องอย่างนี้อย่างนั้น
น้ำต้องไปเวลานี้นะน้ำต้องไปอย่างนี้นะ
เออ
อันนี้จะนำเราแล้ว
ซึ่งไออาการเนี้ยมันเกิดขึ้นตอนไหน
ตั้งแต่
ไม่รู้เหมือนกันอะจำไม่ได้อะ
เนี่ยตั้ง ตั้งแต่มาอยู่กับป้าหน่อยนี่แหละ
แล้วอยู่กับป้าหน่อยนานยังคะนานยัง
เออตอนตัดหนังสือพิมพ์คมชัดลึก
รอบนี้ใช่ไหมอ๋อ ยิ่งตัดยิ่งซึมซับ ยิ่งติ๊กแบบปึ๊บปึ๊บสิงโต สิงโต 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 โดนป้าหน่อยแบบให้ท่องใช่ไหมติ๊กสิงโต สิงโต สิงโต สิงโต
ตื่นเต้นสุดวันนั้นน่ะไอ้
ครั้งครั้งแรกมายังนิ่ง
จีนสุดจีน
นี่เราเซอร์ไพรส์มากที่เขาเต้นที่สยาม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ที่สนามบินด้วย
ดอนเมือง
ก่อน
ดอนเมืองดอนเมือง
ดอนเมืองดอนเมือง
เป็นดอนเมืองก่อน
เต้นไม่ผมเต้นไม่เป็นจริงผมเต้นไม่เป็นเลย
พอสยามเอาเกตมาบังเฉยเลยอ่ะเพราะอะไรอ่ะ นี่ก็พยายามเกตเกตไม่หลบวะเกตทำไมไม่หลบวะ
นี่แหละผมพยายาม ผมพยายาม ผมพยายามอยู่ข้างหลังนั่นแหละ
ก็พยายามแบบถ้าวิดีโอมันแหวกได้พี่เขี่ยออกแล้วอ่ะ
โอ้โอ้
คือแบบเฮ้ยแต่ว่าพี่เกตทำไม
ผมพยายามอยู่ข้างหลังนั่นแหละ
คุณคุณครูต้องยืนสับหว่างนะคะ
พยายามยืนสบหวัง
เราก็เก็บเดี๋ยวสักพักคงจะขยับหลบหลบเฮ้ยไม่หลบเว้ยเออบังทั้งเพลงเลยอ่ะ เห็นแค่แขนเอง ไม่ได้ไม่ได้
ผมพยายามอยู่ข้างหลังไว้
ต่อต่อไปจะอยู่ข้างหลัง
แต่ทำไมไม่เคยเห็นเขาเต้นเลยอ่ะ
ไม่ว่างค่ะไม่ค่อยว่าง
ไม่ค่อยว่างครับ ว่างไม่ไม่ค่อยว่าง
คือตอนเนี้ยแฟนไม่ว่างนี่มาเอง
อ่า
ใช่ ใช่แล้ว
แฟนไม่ต้องผมทำเอง
โมโม
อุ๊ยอุ๊ยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องเอาไปเยอะนะครับเขิน
บ๊ายบายบ๊ายบาย เจ็ดนาทีเองไม่เยอะ
เราเป็นแฟนคลับ
เป็น
เป็นแฟน
fanboy
อุ๊ยยังไม่ได้แนะนำตัวเลยชื่ออะไรครับ
เออชื่อโอมครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
ไม่บอกได้ไหมครับ
อายุเป็นเพียงตัวเลข
อะเลขสามหรือเลขสี่
จะสี่แล้วครับ
โอเค แบตหมดเลยอะ
ดีแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
สังกัดรถ ดีเจราเพลงไม่เหมือนใครตัวที่ตัวตัวแทนไม่มีใครรู้ไม่ได้เจ้าชู้สังกัดเวเฟอร์เรคคอร์ด เอาละนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ขอเรียนเชิญนะครับคุณบอยอิมเมจิ้งนะครับ
คมชัดลึกอวอร์ดนะครับผม จากวันนั้นนะครับวันที่ประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 14 จนถึงวันนี้เป็นครั้งที่ 15 ผ่านไปเกือบเกือบสองปีแล้ว ถ้าเกิดว่าผมนับไม่ผิด ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงจุดนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ รับเสนอชื่อเข้าชิง อีกครั้งด้วยซ้ำไป รางวัลนี้เป็นรางวัลที่มาจากแรงโหวตจากทุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอขอบคุณ ครอบครัวแฟนคลับผมนะครับ ครอบครัวสมุนเจ้าป่า ขอบคุณที่รักผมในสิ่งที่ผมเป็น ขอบคุณที่คอย support กันมาโดยตลอด ตลอดระยะเวลาที่ผมทำงานในวงการนี้มา ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันนะครับ แล้วผมก็ยังขอยืนยันคำเดิม ว่า เป้าหมายของผมในชีวิตเนี่ย ไม่ไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ เพียงแค่อยากให้ครอบครัวของผมภูมิใจ เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณเป็นหนึ่งในครอบครัวของผมแล้ว ผมก็อยากจะให้คุณภูมิใจว่าอ่านักแสดงที่คุณ support มาโดยตลอด คอยส่งเสริมมาโดยตลอด วันหนึ่งเขาสามารถยืนอยู่ในวงการด้วยความสามารถตัวเองอย่างเต็มภาคภูมิครับ ขอบคุณครับ
ข้ามมันไปถ้าเรายังเชื่อใจกัน ถ้ามีฉันก็ต้องมีเธอ เราต้องไปด้วยกันเป็นคู่ต่อให้เราต้องล้มและมันต้องลุกคลุกคลานแค่ไหน ฉันยังอยู่กับเธอ
อยู่กับใคร อยู่กับใคร อยู่กับใคร
ข้ามมันไปถ้าเรายังเชื่อใจกัน ถ้ามีฉันก็ต้องมีเธอ เราต้องไปด้วยกันเป็นคู่ต่อให้เราต้องล้มและมันต้องลุกคลุกคลานแค่ไหน ฉันยังอยู่กับเธอ
อยู่กับใคร อยู่กับใคร อยู่กับใคร